สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปชาแนลครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะนำเรื่องราวของ เลขอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายนะครับแล้วก็ตัวเลขล่าสุดนะครับอ่างน้ำมนต์อาสมฤาษีเณรนะครับมาฝากกันเอาละครับไปดูที่ อ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายนะครับอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายช่วงนี้พักนี้ก็ถือว่า มีเข้าบ่อยอยู่นะครับเข้าอยู่นะครับก็อาจจะไม่ได้ทุกงวดนะครับ แต่ก็ถือว่ามางวดเว้นงวดอยู่นะครับ ดูเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับอ่างตาทองงิ้วรายนะครับ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 นะครับแบบแรกเลยแอดมินเห็นเป็น 560 นะครับ ลองดูนะครับลองดูดีๆก็จะเห็นได้ว่า มีความเป็น 560 อยู่มากพอสมควรนะครับ ถ้าไม่ 560 ก็ 860 นะครับ คือมองดูลักษณะตัวแรก คล้ายกับเลข 5 หรือเลข 8 นะครับ ส่วนลักษณะของเลข 6 นี่น่าจะค่อนข้าง ชัดอยู่นะครับว่าเป็นเลข 6 นะครับ นะถ้าไม่ 560 ก็ 580 หรือว่า 880 ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับส่วนข้างล่าง 16 น่าจะชัดอยู่นะครับสำหรับ 16 นะครับ ดูดีๆนะครับดูดีๆอาจจะมีโชคนะครับสำหรับอ่างน้ำมนต์ตาทองงิ้วรายนะครับ ตัวแรกนี้แอดมินมองถ้าไม่เลข 5 ก็เลข 8 นะครับส่วนตัวที่ 2 นี่ คือ น่าจะเลข 6 นะครับ แต่ก็ระวังจะเป็น 886 880 อะไรอย่างนี้นะครับแต่แอดมินจัดชุดให้นะครับ560 860 516 586 นะครับอันนี้คือตามความรู้สึกของแอดมินนะครับชุด2ตัวก็จะ56 51 58 16 50 60 นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่ แผงลอตเตอรี่นะครับแผงลอตเตอรี่หน้าวัดนะครับก็จะลง560เอาไว้กับ91นะครับ560กับ91นะครับ เพื่อนๆที่อยากจะตามตัวเลขที่ทางแผงลอตเตอรี่ลงไว้ให้ก็ลองดูนะครับ560กับ91นะครับ91นี่ครับก็คือถ้ากลับหัวขึ้นมา จาก6116ก็จะเป็น91นะครับก็ชัดอยู่นะครับ เนี่ยครับ91อันนี้คือมองในอีกมุมหนึ่งนะครับ มองในอีกมุมหนึ่งก็จะเป็น91กับ095หรือ098นะครับ จะมองได้2ลักษณะนะครับก็คือ095หรือ098 99ก็ยังได้เลยนะครับ099ก็ยังได้095 098เนี่ยมองได้เลยนะครับ เนี่ยครับ098ก็มองได้นะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับสำหรับเรื่องราวของอ่างน้ำมนต์นะครับคือการเห็นที่แตกต่างอาจจะเป็นตัวเลขนำโชคของเพื่อนๆเองนะครับ ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมองเห็นเหมือนที่แอดมินมองนะครับ เพราะว่าเรื่องราวของ เลขอ่างน้ำมนต์เนี่ยก็แล้วแต่ดวงนะครับเอาละครับแอดมินพาไปที่อ่างน้ำมนต์อาสมฤาษีเณรเลขธาตุพุทธคุณนะครับอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เดี๋ยวจะไปดูตัวเลขล่าสุดกันนะครับว่าตัวเลขล่าสุดเป็นตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับ ก่อนหน้านี้ 2-3 วันนะครับแอดมินได้ลงวิดีโอตัวเลขอ่างน้ำมนต์นะครับ ในที่ลงอ่างวันแรกให้ไปแล้วนะครับ ซึ่งวันนั้นแอดมินก็ไปไลฟ์สดด้วยนะครับ ไลฟ์สดด้วยแล้วก็ ทำคลิป มาให้ดูด้วยนะครับ สำหรับเลขอ่างน้ำมนต์ล่าสุดนะครับอ่างน้ำมนต์ล่าสุดนะครับก็จะเป็น ชุดนี้นะครับ จับ คู่กันเป็นเลข3ตัวนะครับ2ชุดนะครับ ก็คือตรงนี้เป็น795หรือ765นะครับ หรือใครชอบเป็น1ก็ลองนะครับ อาจจะเป็น165 195นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับแต่ลักษณะเป็นเลข7นะครับ อีกชุดหนึ่งก็คือ403นะครับ403 304นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับ ก็ถือว่ามาตัวเลขมา2ชุดนะครับ ตัวเลขมา2ชุด ลองไปตัดเล่นดูนะครับ แอดมินตามเรื่องราวของตัวเลขดังมาฝากกันนะครับจากทางอ่างทองนะครับ ก็เป็นนกที่วัดที่ทางเจ้า อาวาสนะครับ ทางวัดได้เลี้ยงเอาไว้นะครับหลังจากที่เจ้านกตัวนี้เนี่ยครับได้ตกมาจากรังนะครับ ซึ่งระยะหลังนี่ก็ว่ากันว่าให้หวยแม่นทีเดียวนะครับ งวดนี้มีคน ชาวบ้านเดินทางไปขอนะครับก็ได้ตัวเลขนกเขาคาบได้081นะครับงวดนี้ ก็ลองดูนะครับว่า จะเป็นตัวเลขนำโชคให้ได้หรือเปล่านะครับเอาละครับแอดมินมาปิดท้ายที่ตัวเลขดังอีกหนึ่งสำนักนะครับที่แอดมินเน้นย้ำเป็นประจำนะครับว่า หวยโค้งสุดท้าย ต้องตามนะครับเพราะว่า เป็นอีกหนึ่งเรื่อง ตัวเลขนะครับที่ให้แม่นยำนะครับ แต่ว่าอย่างที่แอดมินบอกเป็นประจำนะครับคือว่าเราต้องจัดชุดใหม่จัดชุดเองนะครับแล้วจะได้โชค ก็จะเป็นจริงอย่างที่แอดมินวิเคราะห์เอาไว้เกือบจะทุกงวดเลยนะครับ อย่างงวดที่ผ่านมานะครับถ้าเพื่อนๆได้ดูเนี่ยที่แอดมินบอกให้จัดชุดใหม่เนี่ยรับรองได้โชคนะครับ ก็เนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นของงวดวันที่16นะครับ ของงวดวันที่1นะครับเนี่ยครับมี603 407นะครับถ้า จับชุดใหม่นี้ได้3ตัวเลยนะครับก็คือ037นะครับ แล้วก็ข้างโน้นก็จะเป็น95อันนี้ถ้าจัดชุดใหม่นะครับก็จะได้95เอาละครับไปดูของวันที่16นะครับ635 038 765 468นะครับ ถ้าจัดชุดใหม่ถ้าไม่จัดเลยนะครับแอดมินก็มองว่า765นี่น่าสนใจนะครับ เป็นชุดเดียวนะที่แอดมินมองว่ามีโอกาสนะครับ468เนี่ยถ้าจัด ใส่768ก็จะสวยนะครับ768หรือ368อะไรอย่างนี้นะครับก็จะสวยนะครับ เอาละครับลองจัดชุดดูนะครับสำหรับ4คู่นี้นะครับดูดีๆนี่ได้โชคตลอดนะครับ ถ้าเป็นแอดมินจัดใหม่นะครับแอดมินก็จะจัดประมาณนี้นะครับ638นะ538 763 768 658นะครับแอดมินก็จะจัดประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆจะลอง จะตามที่ทางโค้งสุดท้ายให้มาหรือลองจัดชุดใหม่ก็ลองดูแล้วกันนะครับส่วนตัวเลขที่ให้มานี้มี32 35 37 38 62 65 67 68นะครับ แล้วก็21 26 23 29 41 46 43 49นะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจครับขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ครับสุดท้ายนี้แอดมินขอขอบคุณที่มารับชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ